ที่อยู่สังเวียนแห่งนี้ครับ ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Live Store บางแค และทุกท่านกำลังรับชมผ่านการไลฟ์ทาง YouTube ของ ที พี เอ็น จี นะครับ และการแข่งขันของเราเริ่มขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ ทุกท่านที่อยู่ใน hall ครับ Are you guys ready for the fight? Are you ready for the fight? ยอดเยี่ยมเลยนะครับ Energy เรามาเรื่อยๆ ไม่มีตกเลย และผมอามกรการสุทธิโกเศษนะครับ จะพาทุกท่านเข้าสู่สังเวียนการต่อสู้ของนักสู้ของ player ที่จะดุดันดุเดือดนะครับ และจะมาระเบิดอารมณ์และความสามารถของพวกเขาเหล่า player ที่อยู่ณสังเวียนแห่งนี้นะครับ เพราะนี่คือสังเวียนจริงครับ คือที่ที่เราจะมาต่อสู้กันจริง ๆ นะฮะไม่ใช่สนามซ้อมครับ เพื่อที่จะหาผู้ชนะคนใหม่เป็น the new winner ครับ ที่จะได้รับตำแหน่งทั้งสองประเภทเลยนะครับ นั่นคือเป็นทั้ง Mister และอีกหนึ่งท่านคือ Miss Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ผู้ชนะคนใหม่กำลังจะเกิดขึ้นณสังเวียนจริงแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความตื่นเต้นเร้าใจทั้งหมดนี้ครับ สร้างสรรค์โดย ที พี เอ็น จี ขอบคุณ player นักสู้ของเราทุกๆท่านเลยนะครับ ทุกท่านครับแน่นอนเราจะมีอีกกลุ่มบุคคลครับที่จะทำหน้าที่สรรหาคนที่จะเป็น winner ที่จะรับตำแหน่งทั้งสองประเภทนะครับ ทั้ง Mister and Miss Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ เริ่มจากท่านแรก นายแพทย์ธนะจันทรกมลผู้อำนวยการโรงพยาบาลปิยเวชประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก คุณชัญญาคำรงวินิจฉัย ผู้จัดการใหญ่กิจกรรมการตลาดบริษัท The Mall Group คุณพัชระประพันธ์ วัฒนะ กรรมการผู้จัดการอาวุโสกลุ่มธุรกิจคอนโดมิเนียม บริษัท Asset Wise จำกัดมหาชน คุณกิตประดี ประคุณศึกษาพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเมกะคลินิก ดรเรเบคก้า รัสเซล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานสื่อสารองค์กรบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน คุณสุนันทาช่วยชู General Manager of Mawa Thailand ดรพงษ์ระพีบุรณสมภพ นักพัฒนาศักยภาพจิตวิทยาการให้คำปรึกษา คุณบอลลี่สรันทิพรักษ์ Lifestyle Influencer and Pageantry Guru คุณปกป้องธนากร อนุสา ผู้เชี่ยวชาญด้านการสรรหาและคัดเลือกบุคลากร บริษัทชั้นนำและ Pageant Expert คุณปกป้องธนากร อนุจร คุณชนนิการ สุพิชยาพร นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ Second Runner Up Miss Global twenty twenty-three คุณทีนริปกรณ์ม่วงไม้ The winner of Top Model of Universe twenty twenty-four คุณฉัตรนรินทร์โชติรวราชัน Miss Intercontinental twenty twenty-three และคุณแอนโทเนียโพเซล First Runner-up Miss Universe twenty twenty-three ทุกท่านครับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป The Global Game begins เริ่มต้นแล้วนะครับกับ The Global Games Final Competition ครับรับรองว่า Judges ของเราทำหน้าที่กันอย่างหนักหน่วงแน่นอนนะครับ และก่อนที่ Player ครับจะก้าวเข้าสู่สังเวียนที่ดุเดือดแห่งนี้นะครับ ทุกคนได้ผ่านการเก็บตัวฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมรับกับอุปสรรค พร้อมรับแรงปะทะเข้ามาอย่างเต็มที่ครับ แต่ช่วงนี้จะพาทุกท่านไปดูเบื้องหลังสังเวียนแห่งนี้นะครับ ว่าจะดุเดือดขนาดไหน ส่งต่อให้ฟ็อกซ์และไทยได้เลยครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ ยังไม่ลืมว่าผมสองคนใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมไทยชนาวีประสงค์กิจ First Runner Up Mister Global Thailand สองพันยี่สิบสี่
สวัสดีครับ ผมฟองนะครับ Third Runner Up Mister Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับป๊อก
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Lifestore บางแคนั่นเองนะ
เราอยู่ส่วนไหนของ เอ็ม ซี ซี Hall ครับ
อยู่หลังเวทีเลยกับผู้เข้าประกวดและ The Player เยอะแยะมากมายเลยนะ
เห็นแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับปีที่แล้วนี่พวกเราก็นั่งกันอยู่ในนี้แหละ
ใช่ เพราะว่าปีที่แล้วผมกับไทยก็อยู่จุดจุดนี้เหมือนกันนะ บอกว่าตื่นเต้นสุดๆเลย
วันนี้ตื่นเต้นพอๆกันเลยนะถึงจะไม่ได้ประกวดแล้วก็ตาม รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้น รู้สึกได้ถึงไฟของผู้เข้าประกวดที่รออยู่ข้างหลัง
ใช่ตื่นเต้นมาก ผมก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงวันสุดท้ายของ Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ไปตั้งแต่เขาใหญ่นะเก็บตัวที่เขาใหญ่อยากบอกว่าม่วนจ้อยอีดีครับ